ตอนนี้เราอยู่กันที่ Prague Czech Republic รถเมล์มาแล้ว รถเมล์ออก
So can we change or we need to add?
มีคนเคยสงสัยว่าเด็กนักเรียนป.โทใน Malta เนี่ยจะเที่ยวต่างประเทศได้สักกี่ประเทศกัน อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าถ้าเราลงคอร์สป.โทที่ Malta เนี่ยสิ่งที่เด็กป.โทจะได้ก็คือ ID card หรือว่าบัตร Resident Permit ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางออกไปท่องเที่ยวได้ทั่วยุโรป 27 ประเทศกันเลย โดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าอีก ครั้งนี้เราก็เลยตัดสินใจใช้ช่วงเวลาปิดเทอมอันน้อยนิดของเราเนี่ยหนี Malta ไปเที่ยว Prauge ซอย โดยการเดินทางจาก Malta ไป Prauge เราบินกับ Ryanair ค่าตั๋วคนละ 156 ยูโร เป็นบินตรงไปลงที่ Prauge เลย ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ พอถึงสนามบินที่ Prauge เราก็ออกมาซื้อตั๋วรถบัสที่ตู้สีเหลืองด้านหน้า พอได้ตั๋วมาแล้วเนี่ย ก็จะมีเครื่องสแตมป์เวลาอยู่ ก็ให้เราเอาตั๋วรถบัสเนี่ยไปสแตมป์เวลาตรงนั้นด้วย เสร็จแล้วเราก็ขึ้นบัสสาย 119 ไปลงที่สถานีเวเลสลาวีน แล้วก็ต่อ metro สายสีเขียวสาย A เนี่ย ตรงเข้าสู่เมืองที่เขาล่ำลือกันว่า เป็นเมืองในเทพนิยาย กรุง Prauge Morning ยามเช้า เมื่อคืนก็คือหลงลงเครื่องมา 4 ทุ่มกว่า แล้วก็เดินตาม Google Map ไปที่โรงแรม แล้วโรงแรมก็บอกว่าตรงนี้มีแต่ล็อบบี้ปะเราต้องเดินไปโรงแรม ก็คือเดินลากกระเป๋ากันไปอีกที่หนึ่งหิวก็หิว หลงก็หลง แต่ว่าเมืองแบบสวยมาก เก็บกระเป๋าเสร็จออกไปนั่งร้านเบียร์ James Dean ว่าเออมันมีของกินแล้วมันก็มีเบียร์ด้วยนั่งยาวๆไปเลย หมดไปอีกหนึ่งวัน แล้วห้องเราก็วิวสวยมาก อยากให้ดูวิวก่อน ดูวิวสิว้าว มันเจ๋ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปคาเฟ่ก่อนไปหาอะไรกิน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกางแผนกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างที่ Prauge นะคะ ไปเดี๋ยวไปคาเฟ่กันก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันที่คาเฟ่ไปจ้า ถึงคาเฟ่แล้ว ออเดอร์ไปแล้ว สิ่งที่ยากก็คือ บางอันมันไม่มีภาษาอังกฤษ มันไม่มีภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าเดี๋ยวลองแปลดู นี่แปลมาแล้ว เมนูก็ตามสไตล์ยุโรป มีแต่ตัวหนังสือ เลิศอาหารมาแล้ว อันนี้เป็นออมเล็ต แล้วก็มี tomato ข้างในขนมปัง แล้วก็อันนี้ย้อนแสงมาก เนื้ออะไรก็ไม่รู้ เนื้ออะไร <laughs> น่าจะเป็นมันบดหรือเปล่า ทีรามิสุ โอ้ กินครีมก่อน
เฮ้ยน้ำแดงนั่นคืออะไรอ่ะ
หวานน้อย อร่อย
จริงเหรอ ทำไมฉันไม่รอแล้วผมไม่รอแล้ว
โอ้โหกูไปไม่ถึง อร่อย หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ย เราก็จะไปต่อกันที่ Petrin Tower ซึ่ง tower เนี้ยตั้งอยู่บนเนินเขา แล้วก็ tower เนี้ยได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากหอไอเฟลของปารีสอีกด้วย การเดินทางจากในเมืองมาที่ tower เราใช้ tram ในการเดินทางมา แล้วก็นั่งรถกระเช้าเนี่ยต่อขึ้นไปบนยอดเขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งตั๋วก็สามารถซื้อได้จากที่นี่เลย จากนั้นเดินไปอีกไม่ไกลก็จะเจอกับ Petrin Tower ค่าขึ้นหอคอยเนี่ยประมาณคนละ 9 ยูโร ซึ่งวิธีการขึ้นไปบนยอดของ tower ก็คือเดิน เดินขึ้นบันได ใครจะซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์ก็ได้นะ ถ้าไม่อยากเดิน แต่ว่าเราเลือกวิธีการเดินขึ้นไป พอเราเดินขึ้นไปถึงยอด tower เนี่ย เราก็จะเห็นวิวเมืองเก่าของเมือง Prauge ทั้งเมือง พร้อมกับปราสาท Prauge แล้วก็สะพานชาลส์แบบพาโนรามา อันนี้คือใครกลัวความสูงก็ต้องทำใจนิดนึงนะ เพราะว่าข้างบนอะลมแอบแรง แล้วก็บางทีเรารู้สึกได้ถึงความแบบยืดหยุ่นของตัว tower area ข้างล่างรอบๆของ tower เนี่ยก็เป็นสวนขนาดใหญ่ร่มรื่น แล้วก็เงียบ เป็นจุดที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็บางคนเขาก็มาปิกนิกกัน แล้วก็มีมุมม้าหมุนให้เด็กเล่นด้วย แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดู Dancing House ถ้าคนเคยเรียนพวกสถาปัตยกรรม เราก็จะเคยเห็นหน้าตาของ Dancing House
จำได้ไหมใครเป็นคนออกแบบ
ไม่รู้ค่ะ คืนครูไปหมดแล้ว พูดชื่อมาก็อาจจะไม่รู้จักด้วย ถ้าไม่ใช่แวนโกะอะ
ไม่ใช่สถาปนิก
<laughs> เดี๋ยวให้คนอื่นเล่าประวัติคร่าวๆ เราจะไม่เล่า ไปจ้า นี่เรานั่งรถแทรมข้ามแม่น้ำ
And we've been flying high, are we going too far? I got no cash left and I'm losing my job over you. But I don't care about that.
เราก็มาอยู่กันที่ Dancing House
But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it.
Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window, try to cling on to it.
Dancing House ถูกออกแบบโดยแฟรงค์ แกรีสถาปนิกชื่อดังระดับโลก ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่า Fred and Ginger เริ่มออกแบบในปี 1992 แล้วก็สร้างเสร็จในปี 1996 คอนเซปต์ของอาคารได้รับแรงบันดาลใจมาจากท่าเต้นรำของเฟร็ด แอสแตร์และจินเกิลโรเจอร์ ตัวสถาปัตยกรรมยังแฝงนัยยะทางการเมืองที่เปลี่ยนผ่านการปกครองด้วยการแยกตัวเองออกมาเป็นสาธารณรัฐที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย หลังจากอยู่ภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ของประเทศเชโกสโลวาเกียมาอย่างยาวนาน แต่ว่าก่อนที่อาคารนี้จะถูกสร้างขึ้นก็มีเสียงคัดค้านจากคนบางส่วน เพราะว่าไม่ยอมรับกับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ แล้วก็รอบๆเมืองนี้ยังเต็มไปด้วยอาคารสไตล์ดั้งเดิมที่พวกเขาเองเนี่ยอยากอนุรักษ์ไว้จนในเวลาต่อมาประธานาธิบดีเช็กก็ได้ให้การสนับสนุนการก่อสร้างนี้ด้วยความหวังที่จะให้ Dancing House เนี่ยเป็นศูนย์กลางทางกิจกรรมแล้วก็วัฒนธรรม แล้วทุกคนคิดว่าถ้าวันหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ในชีวิตเราที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อน เราจะกล้าเปิดใจยอมรับมันไหม
But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window, try to cling on to it.
ใครชอบคลิปพาเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเดี๋ยวมาพบกับ EP 2 ที่มีแต่ความวุ่นวาย แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดฝันเต็มไปหมด อย่าลืมติดตาม EP 2 กันด้วยนะ บาย